พี่แพทคะรีวิวชีวิตหลังแต่งงานเลยค่ะ
โอ้โฮ เอาจริงเปล่าไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยเพราะว่าจริงๆอยู่ด้วยกันมาสักหลายปีแล้วค่ะอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วแต่ว่า เคยจริงๆเคยมีรุ่นพี่เคยบอกไว้ว่าจริงๆมันจะเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ว่า แอบบอกชื่อได้ไหมคะรุ่นพี่ที่นี้คือพี่ปั๊บค่ะพี่ปั๊บคือเคยคุยกับเขาไว้ว่าแบบ จริงๆมันน่าจะไม่ต่างไหมเพราะว่าเราก็แบบคบกันมานานเราก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยพี่ปั๊บบอกเลยว่าต่างนะแพทมันจะแบบมันจะรู้สึกว่าข้างในมันเหมือนกับมัน bond มัน bonding กันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่เข้าใจเนาะวันนั้นที่เขาบอกอย่างเงี้ยจนกระทั่ง หลังจากแต่งงานเราก็รู้สึกว่าเออมันจริงนะมันเหมือนกับ มันรู้สึกว่ามันนิ่งขึ้นอีกข้างในทั้งที่เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็นิ่งแล้วนะกับคนนี้อะไรเงี้ย
มันเปลี่ยนที่ความรู้สึกของเรา
ใช่มันเปลี่ยนที่ความรู้สึกว่าเรารู้สึกว่า มันเหมือนชีวิตมันพร้อมที่จะทำอะไรได้มากกว่าเดิมอีกอะเพราะว่าเราน่าจะเป็นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรา settle แล้วเราก็แบบ เหมือนบ้านแข็งแรงอะไรเงี้ยเราก็แบบรู้สึกว่าจะทำอะไรได้มากขึ้นอีก
มีการวางแผนอะไรที่แบบเพิ่มเติมไหมคะหลังจากที่แต่งงาน
วางแผนก็ น่าจะมีเรื่องทำบ้านค่ะคือแพทกับแฟนเป็นแบบเป็นสถาปนิกทั้งคู่เนาะจบสถาปัตย์อะไรเงี้ยก็เลย plan ว่าเดี๋ยวคงจะมีออกแบบบ้านกันเองแล้วก็ทำบ้านอะไรเงี้ย
ก็มีที่หลังใหม่
มีที่ดินอยู่เราก็สร้างใหม่ออกแบบกันเองอะไรเงี้ย
ดินใหม่ มี moment แบบว่าตื่นมาทำกับข้าวทำอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ยแม่บ้านอะไรเงี้ย
มองหน้าฉัน
มันก็ต้องดาวไข่บ้างอะไรอย่างเงี้ย ต้องไม่ซีเรียสมากขึ้นไม่มีเลย
ไม่มีเลยถ้ามีอีกทีคือต้องแบบอาจจะต้องรอมีลูกไปเลยแล้วก็แบบเป็นแม่ไปเลยอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
ก็คือทุกวันนี้คือตื่นเช้ามาเราก็ใช้ชีวิตปกติ มาทำอาหารให้สามีอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกว่าอยู่ด้วยกันมานานแล้วมันก็แบบ ถ้าจะมีอาจจะเป็นว่าเป็นเขาทำมากกว่าเรา
อ๋อ เป็นพ่อบ้าน
เขาเป็นพ่อบ้านกว่าเราอีกค่ะจริงๆแล้ว
ชุดแต่งงานคนแบบคอมเมนต์มากเลยว่าแบบโอ้ยรองเท้ามันเนียนมากเป็นเจ้าสาวที่สวยมาก
จริงๆเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ เขาเรียกอะไรอ่ะคือภูมิใจในตัวเพื่อนได้ไหมคะเพราะว่าแพทเนี่ยรู้จักกับชอนมาตั้งแต่เรียนคือเรียนคณะเดียวกันปีเดียวกันรุ่นเดียวกันมาแล้วก็เห็นเขามาตั้งแต่เริ่มแล้วก็สนิทกันพอสมควรเลยแล้วก็พอวันแต่งงานเราก็รู้เลยว่าไม่มีใครคนอื่นที่เราจะไปคุยแน่ๆนอกจากชอนอะไรเงี้ยแล้วก็คุยตั้งแต่วันแรกๆก็ เขาสามารถที่จะ integrate ทุกอย่างที่เราพูดว่าเราแบบเฮ้ยเราชอบแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วออกมามันเป็นตัวเราจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
มันมีไอเดียของเราเข้าไปเยอะไหมคะ
จริงๆทั้งหมดเลยว่าคือเหมือนเราเป็นคนบอกว่าเราชอบอะไรเนาะอย่างชุดตอนเช้าเราก็บอกว่าเราอยากได้เสื้อลูกไม้เพราะว่าคุณแม่ตอนแต่งงานอะคุณแม่แพทใส่เสื้อที่เป็นเสื้อลูกไม้แล้วก็ให้เขาไปออกแบบว่าแบบจะยังไงดีอะไรเงี้ยหรืออย่างชุดตอนเที่ยงก็จะแบบบอกเขาว่าเราชอบใส่เสื้อกล้ามเราชอบใส่เสื้อกล้ามคอแบบเนี้ยอยากให้มันมีแล้วก็อยากได้กระโปรงยาวใหญ่ๆแบบเจ้าสาวนั่นแหละแต่ขอผ่าได้ไหม แต่แบบถ่ายยังไงให้มันไม่ดูแบบ ไม่ดูโป๊เกินที่สิ่งที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอนให้มาเราชอบมากคือกระเป๋า <laughs> กระเป๋าในชุดแต่งงานซึ่งแบบ เจ้าสาวก็ต้องมีของเราเลยแบบว่าสามารถที่จะใส่มือถือเราหยิบขึ้นมาถ่ายได้หรือว่าแล้วก็มีเซอร์ไพรส์งานแต่งงานวันนั้นแบบเพลงพิเศษให้เขาก็แบบมีโปสการ์ดพิเศษก็แอบใส่กระเป๋าไว้ได้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นชุดที่แบบ มันได้ทั้งความเป็นตัวเราเต็มที่แล้วก็ยังมีความเป็น POEM ซึ่งความ POEM ก็คือความเป๊ะความแบบ กริปของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เรื่องฟังก์ชันก็คือกระเป๋าคือแบบอยากบอกทุกคนที่แต่งงานว่าแบบอย่าลืม request กระเป๋านะคะ <laughs> มันดีมากจริง
บอกแพทมากเป็นผู้หญิงที่แบบทั้งเท่ด้วยแล้วก็เซ็กซี่ด้วยเราก็รู้สึกยังไง
วันนั้นเป็นวันที่ รู้สึกเลยว่าอ๋อที่เขาบอกว่าผู้หญิงทุกคนดูดีที่สุดในชุดเจ้าสาวมันเป็นแบบนี้คือเราเห็นตัวเองแล้วเราก็แบบโหใครอะ <laughs> ใครอะอะไรเงี้ย
บรรยากาศในวันนั้นนิดนึงค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็เราสองคนตั้งใจจัดเล็กๆอะค่ะวันนั้นแขกแค่แบบ100กว่าคนก็เชิญเฉพาะคนที่แบบผู้ใหญ่ที่สนิทหรือว่าญาติแล้วก็เพื่อนอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นบรรยากาศที่เรานั่งกินข้าวกับทุกคนนั่งกินข้าวบนเวทีเนาะแล้วก็ทุกคนก็นั่งอยู่ข้างล่างรู้สึกว่ามองลงไปแล้วเห็นแต่คนที่เรารักมันก็เป็นวันที่มีความสุข
มีน้ำตาไหลไหมคะวันนั้น
มีน้ำตาไหลตอนแบบ ตอนคุณแม่น้ำตาไหลเนาะแล้วก็มีน้ำตาไหลตอนที่เพื่อนสนิทเป็นคนพูดเพื่อนสนิทเขาเป็นคนที่ทำให้เรากับแฟนแบบได้รู้จักกันแล้วก็รักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกตอนนึงเราไม่ไหลแต่ว่าเจ้าบ่าวไหลคือตอนที่ร้องเพลงเซอร์ไพรส์ให้เขา <laughs> กลับกันนะเป็นแบบเขาคือเราแบบ จังหวะที่ร้องเพลงเซอร์ไพรส์เขาคือ เรียกว่าเอาองค์นักร้องลงอะไม่ได้เอาองค์แบบแฟนองค์เจ้าสาวลงแล้วคือแบบรู้สึกว่าเราต้องร้องให้เขารู้ว่าเราพูดเรื่องอะไรอยู่ก็เลยแบบก็กั้นไว้แต่ว่าเขาอะน้ำตาไหล
ก่อนหน้านี้เราเป็นผู้หญิงที่มีความฝันอยากจะแต่งงานอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะไม่แบบก่อนที่จะคบกับชีฟเนี่ยกับแฟนคนเนี้ย เลิกคิดไปแล้วด้วยเพราะว่าก็เป็นคนที่พังมาเยอะมากๆจริงถ้าใครแบบติดตามชีวิตมาเรื่อยๆก็จะรู้ว่าเราเจอความรักที่ค่อนข้างหนัก มาตลอดแบบเป็น10 ปีเป็น10 ปีเลยก่อนตั้งแต่แบบ สมมติมหาลัยจนกระทั่งแบบเจอเขาตอน30อะไรเงี้ยก็แบบไม่เคยมีความรักที่ดีเลยจริงๆก็เลย แล้วแถมก่อนตอนเริ่มคบกันเนี่ยส่วนตัวก็เป็นคนกลัวการแต่งงานด้วยเพราะรู้สึกว่าเราเห็นมาเยอะว่าแบบแต่งงานแล้วมันทำไมมันดูไม่ดูแย่แย่ลงหลายๆคู่อะไรเงี้ยเนาะแต่พอ คบไปคบไปแล้วกลายเป็นว่ากับคนที่ จะได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันอะทุกอย่างมัน จะง่ายๆอะมันจะไม่มีอะไรซับซ้อนมันจะไม่มีดราม่ามันจะแบบสบายๆค่ะก็เลยกลายเป็นว่าค่อยๆเปลี่ยนจากเริ่มตอนที่เริ่มคบกันก็ค่อยๆเปลี่ยนมาถึงวันนี้ก็มองย้อนกลับไปก็เนาะเราก็เป็นคนที่ เคยคิดว่าชีวิตนี้คงแบบไม่แต่งงานหรือคงไม่ได้คบใครนานๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ประทับใจอะไรในตัวแพทมากที่สุด
เขาใจเย็นเพราะเราเป็นคนแบบเป็นคนร้อนๆหน่อยแล้วเป็นคนแข็งๆมาด้วยแบบว่าค่อนข้างแบบ ห้าวหน่อยอะไรเงี้ยแต่เขาเป็นผู้ชายอ่อนโยนค่ะเป็นคนแบบ ใจเย็นแล้วก็คอยเป็น เหมือนแบบสมมติแพทเป็นคิดว่าแพทเป็นเหมือน mutant ตัวหนึ่งที่แบบปล่อยพลังตลอดเวลาแล้วเขาเป็นเหมือนแบบ ห้องนุ่มๆห้องหนึ่งที่แบบแพทจะเรียกเขาว่าเป็นแบบเหมือน marshmallow land ของเราที่แบบเขาจะคอยแบบ คอยทำให้เรากลับมาอยู่ ในสภาพที่แบบเหมือน neutral ของเราอะไรเงี้ย
ความรักแบบนี้แล้วแบบ มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเพลงวงเคลียร์บ้างหรือยังคะ
จริงๆแอบมีไปบ้างแล้วแต่ทุกคนอาจจะไม่ได้รู้อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีเพลงแบบ อย่างตอนกระโดดกอดอะไรเงี้ยก็เป็นช่วงแรกๆที่คุยกันแรกๆเลยค่ะ นานมากแล้วแล้วก็อีกเพลงหนึ่งคืออาจจะเป็นเธอค่ะที่ตอนนั้นได้น้องนายกับน้องแต้วมาเล่น MV อะไรเงี้ย ก็ซ่อนๆไว้
แต่งงานไม่เคยคิดแล้วมีลูกเหรอคะ
เมื่อก่อนไม่เคยคิดเหมือนกัน แล้วก็ตอนที่แบบคบกันแรกๆเขาอะเป็นคนที่แฟนแพทเป็นคนที่ที่บ้านเขาแบบค่อนข้างอบอุ่นแล้วก็มีลูกหลายคนแบบเขาเป็นพี่น้องหลายคนเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนที่อยากมีลูกเขาอยากมีหลายคนเราก็แบบ ไม่ไหวแน่ๆไม่เอาอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าพอเราอายุได้มั้งคะพอเราโตขึ้นโตขึ้นแล้วเรารู้สึกว่า มันก็มีหลายๆอย่างที่เราอยากจะมีโอกาสได้บอกหรือได้เล่าให้กับใครสักคนหนึ่งฟังที่เขาจะได้อยู่ดูโลกนี้ต่อไปหลังจากเราอะไรเงี้ย
เพื่อนนึกภาพแพทไหน
เมื่อก่อนไม่ออกแต่แพทว่าเดี๋ยวนี้น่าจะเริ่มออกแล้วเพื่อนบอกว่าเฮ้ยแววเป็นแม่พอได้แล้วนะพอได้แล้วนะแต่ก็แล้วแต่ค่ะ
มีวางแผนไว้กี่คนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่
ไม่ใช่
คือแพทเป็นลูกคนเดียวเพราะฉะนั้นก็จะคิดภาพมากกว่าหนึ่งไม่ค่อยออกแต่ว่าแฟนแพทเขาพี่น้องสามคน <laughs> ก็เดี๋ยวลองดูและอาจจะเป็นเรื่องอายุเราด้วยที่แบบเราก็ต้องดูสุขภาพว่าแบบได้ประมาณไหน
โอเคค่ะ เลขแล้ว
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ใครไหมไม่